การปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าผมก็จะใช้ของรอบตัวเป็นหลัก วัสดุก็วัสดุพวกขี้หมูขี้วัวขี้ไก่นะครับ ปกติ และอันนี้นะครับที่ผมพาทุกคนปลูกครั้งก่อนเห็นไหมครับ โตได้ดีมากแล้วก็จะโตได้ต่อไป ตัวนี้เป็นดินแล้วก็ใบไม้เนี่ยอันนี้คือใบไม้นะ แล้วก็ขี้วัวหมักรวมกันสามอย่าง ก็ปลูกพืชได้แล้วนะครับ องค์ประกอบการเตรียมดินดีเนี่ยมันทำได้หลายแบบมาก และปลูกไปแล้วนะครับ ถ้าเราหมักดินไม่มีความร้อน หลังปลูกปุ๊บมันก็จะโตได้ดี และที่สำคัญนะครับ พวก อ่าลังโฟมกะละมังเก่ากะละมังแตกนะครับ ก็ล้วนแล้วนำมาเป็นภาชนะปลูกได้ พอปลูกแล้วนะครับ เราก็จะได้ผักที่เราปลูกเอง แล้วก็ กินแบบเรียกว่าสบายใจ เพราะเราไม่ได้ใช้พวกยาฆ่าแมลงไม่ได้ปุ๋ยเคมี ก็มาอัปเดตให้ดูว่าความสมบูรณ์ของต้นมันเป็นยังไงมาดูใกล้ๆครับ อันนี้กระจุกนะครับยังไม่หมดกระจุกนะเพิ่งปลูกไปได้ไม่นานเห็นไหมครับ แต่ฟอร์มใบคือสวยมาก แล้วก็ต้นกล้าชุดเดียวกันแต่มาปลูกตามหลังนะครับ เห็นไหมฟอร์มใบก็เริ่มสวยเขียวสวยเลยนะครับ ก็ให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่อยากปลูกตะคงตะไคร้นะครับ สักสลัดนิดๆหน่อยๆเนี่ยกอหนึ่งอ่าเรากินกับเมี่ยงปลาเผาเนี่ยผมว่าเพียงพอกับหนึ่งครอบ